I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อึ้งเล็กน้อย เจอร์เก้นคลอปป์ยอมรับเพิ่งจะรู้สถิติมาเน่กับลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคลอปป์กุนซือลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของซาดิโอมาเน่ที่เพิ่งทำได้แค่1ประตูจาก 10 เกมหลังสุด เจอร์เก้นคลอปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยืนยันไม่กังวลกับฟอร์มการเล่นของซาดิโอมาเน่กองหน้ากึ่งปีกทีมชาติเซเนกัลแต่อย่างใด มาเน่เพิ่งจะกลับมาทำประตูได้อีกครั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มคริสตัลพาเลซ 7-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากก่อนหน้านั้นไม่สามารถทำประตูได้ 9 นัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์อังกฤษซึ่งล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ยืนยันว่ามาเน่ยังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยแต่ยังลองรับตามตรงเลยครับว่าตนไม่รู้จริงๆว่ามาเน่เพิ่งทำประตูได้แค่ประตูเดียวใน 10 นัดหลังสุด เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวว่าบอกตามตรงนะผมคงหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วถ้าพนันว่ามาเน่จะยิงกรีบประตูในศึกพรีเมียร์อังกฤษ 10 นัดหลังสุดเพราะ1ประตูจะเป็นคำตอบสุดท้ายของผมผมไม่รู้เลยว่าเขาเพิ่งทำได้แค่ประตูเดียวก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องที่ว่าเรามีประตูที่เสียที่ดีที่สุดในลีกและหลังจากนั้นผมก็รู้ว่าหนึ่งในผู้เล่นที่สุดยอดของเราซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไม่ได้ทำประตูมาสักพักแล้วแล้วยังไงใครสนล่ะเขาเล่นได้ดีเป็นพิเศษเขาอยู่ในสภาพที่ดีจริงๆเขาป้องกันอย่างไม่น่าเชื่อหากไม่ได้บอลฐานะคู่แข่งคุณก็ต้องใช้นักเตะ2หรือ3คนเพื่อรับมือในฝั่งนั้นของเขาและนั่นจะเป็นการเปิดโอกาสให้เรามากมายผมไม่ได้กังวลเรื่องฟอร์มการเล่นของเขาเลยนะแต่การทำประตูเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเด็กๆเห็นได้ชัดเจนว่าเฟอร์มิโนชอบมากตอนที่ตัวเองยิงได้ เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดถึงเขาและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ยิงไปแล้ว3หรือ4ประตูดังนั้นถ้ามาเนี่ยเริ่มทำประตูได้อีกครั้งผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้แล้วล่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟอร์มการเล่นเพราะเขาเล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะ จอห์นบาร์นไม่เชื่อว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์จะมีความคิดที่ต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูล จอห์นบาร์นตำนานนักเตะลิเวอร์พูลนะครับออกโรงยืนยันอีกเสียงนะครับว่าตัวเขาก็ไม่เชื่อตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์นั้นเริ่มไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลนั่นเพราะตอนนี้เขาอยู่กับทีมที่ดีที่สุดและเป็นนักเตะทีมตัวจริงและได้ลงสนามเกือบทุกนัดนะครับซึ่งเขาก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องไปพิสูจน์ตัวเองอะไรอีกแล้ว เพราะสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้คือสิ่งที่กองหน้าทั่วโลกต่างอยากจะเป็นให้ได้แบบเขาที่ลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้ทางเจอร์เก้นคล็อปป์และเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลที่ออกมาพูดว่าไม่เชื่อและไม่สนใจกับข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับโมซาลาห์พร้อมยืนยันว่าตัวนักเตะยังมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลซึ่งในวันนี้ทางจอห์นบาร์นก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันผ่านทางรายการ Butcher Report ของเขาซึ่งบาร์นก็เชื่อว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์จะไม่มีทางออกไปจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้และลิเวอร์พูลก็คงไม่ขายซาลาห์เพื่อนำเงินมาซื้อตัวเอ็มบัปเป้หรือฮาลันด์ มาร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับโดยหลังจากมีข่าวลือรอบ 2 ออกมาว่าลิเวอร์พูลจะขายโมเมดซาลาห์ออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อเปิดทางให้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หรือคิเลียน เอ็มบัปเป้ให้ย้ายมาร่วมทีมตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นผู้ที่บอกว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและสตาร์อันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลอย่างโมเมดซาลาห์กำลังจะย้ายออกไปจากทีมผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าข่าวนี้มันไร้สาระมากๆและผมเชื่อว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นที่โมซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนตอนนี้เขาอยู่กับทีมที่ดีที่สุดในโลกและอยู่บนจุดสูงสุดของกองหน้าระดับโลกเขาไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วจริงอยู่ที่ซุปเปอร์สตาร์อย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และคิเลียน เอ็มบัปเป้นั้นเก่งมากๆและสื่อต่างๆก็โยงว่าทั้งคู่มีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลแทนที่ตัวเขาซึ่งเรื่องนี้มันไม่มีรูปธรรมอะไรเลยที่ออกมายืนยันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือว่าสิ่งต่างๆที่สื่อพยายามตีข่าวนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆผมคิดว่าสื่อจากสเปนนั่นแหละครับนั้นคิดไปเองเสียมากกว่าและมันไม่สมเหตุสมผลที่จะบอกว่าโมซาลาห์จะต้องไปดิ้นรนกับทีมทีมใหม่เพราะณตอนนี้เขาก็มีความสุขดีกับลิเวอร์พูลอยู่แล้วและเป้าหมายในการนี้ของเขาก็คือการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งและคว้าตำแหน่งดาวซัลโวในฤดูกาลนี้มาครอบครองโดยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานั้นผมก็ยังเชื่อว่าโมซาลาห์ยังคงไม่ได้ย้ายไปเล่นกับทางยูเวนตุสหรือเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนเพราะผมเชื่อว่าแฟนๆที่นั่นคงไม่รักเขาเหมือนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังรักเขาอย่างแน่นอนและทีนี้ยังมีเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือที่รู้จักวิธีการใช้งานเขาเป็นอย่างดีและเขาก็ยังเป็นตัวแรกของทีมไปอีกหลายฤดูกาลต่อจากนี้นอกจากนั้นผมก็ยังไม่เชื่อว่าซาลาห์จะย้ายทีม แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่และจะผูกมัดในตัวของซาลาห์ให้อยู่กับทีมในระยะยาวมากกว่า ดังนั้นนะครับสื่อต่างๆควรเลิกตีข่าวว่าโมซาลาห์ไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลได้แล้ว เพราะมันไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด ดานิเอล สเตอร์ริดจ์เชื่อว่าโจโกเมสจะกลายเป็นกองหลังระดับโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ดานิเอล สเตอร์ริดจ์อดีตกองหน้าจอมเซิงของลิเวอร์พูลออกมากล่าวยกย่องว่าโจโกเมสอดีตกองหลังรุ่นน้องของเขานะครับว่ามีความสามารถเพียงพอในการก้าวขึ้นมาเป็นยอดกองหลังระดับโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยที่เชื่อว่าโจโกเมสนะครับมีการลงเล่นร่วมกับเวอร์กิล ฟานไดค์อยู่ตลอดเวลานั้นจะเป็นการเร่งสร้างพัฒนาของเขาให้กลายเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมได้ในอนาคตและมันจะเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลและนำทีมชาติอังกฤษในอนาคตนี้อย่างแน่นอน โดยทางดานิเอล สเตอร์ริดจ์นะครับก็ได้พูดผ่านทางพอดแคสต์รายการ Beautiful Game โดยหัวข้อในการสนทนาครั้งนี้ก็เป็นการพูดคุยเรื่องที่ว่า นักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษใครจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังระดับโลกคนต่อไป หลังจากที่ผ่านพ้นยุคของ 3 กองหลังระดับโลกอย่างจอห์นเทอร์รี่วินเซนต์กอมปานีและเวอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งทางแดเนียลสเตอร์ริดจ์ก็ไม่รีรอที่จะตอบว่านักเตะกองหลังที่เขาคิดเอาไว้ก็คือโจโกเมส เซนเตอร์แบ็กในวัย 23 ปีของลิเวอร์พูลที่เป็นคู่หูของเวอร์กิล ฟานไดค์นั่นเอง โดยสเตอร์ริดจ์ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของตัวเองในสมัยที่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลว่าในช่วงการฝึกซ้อมนั้นกองหลังที่เขาพบเจอบ่อยๆก็คือโจโกเมสซึ่งตัวเขาเองนั้นมักจะ ลังเลอยู่เป็นประจำว่าจะผ่านเขาไปได้อย่างไรเพราะเขามีทั้งความเร็วความรวดเร็วที่ว่องไวแถมยังตัวสูงและมีก้าวขาที่ยาวสามารถสกัดบอลคู่แข่งได้อย่างง่ายดายซึ่งผมประทับใจในตัวของโจโกเมสมาโดยตลอด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือทั้งหมดนะครับที่ผมได้สัมผัสด้วยตนเองเมื่อเกือบ2 ปีก่อนและเชื่อว่าในตอนนี้เขาพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นกว่าตอนที่ผมเคยร่วมฝึกซ้อมกับเขามากมายอย่างแน่นอนแต่น่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้ตัวเขาดันได้รับบาดเจ็บรุนแรงพร้อมกับเวอร์กิล ฟานไดค์และอาจจะต้องพลาดการลงสนามทั้งฤดูกาลซึ่งเมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บอีกครั้งเขาก็ต้องปรับจูนตัวเองและเรียกฟอร์มการเล่นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและพัฒนาการของเขาจะหายไปถึง1 ปีเต็มเลยทีเดียวซึ่งมันน่าเสียดายมากๆแต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ตามผมก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งและกลายเป็นกองหลังระดับโลกได้อย่างแน่นอนเพราะเขามีคุณสมบัติแบบนั้นมาตั้งแต่แรกและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่สามารถทำให้ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเปล่งประกายได้แต่สิ่งที่ต้องควรระวังก็คือเขาจะต้องไม่บาดเจ็บรุนแรงแบบนี้อีกครั้งในอนาคตเพราะไม่อย่างนั้นเขาจะอาจไม่ได้เล่นเต็มที่และไม่สามารถก้าวไปถึงระดับโลกได้ โดยโจโกเมสนะครับกองหลังในวัย 23 ปีย้ายมาจากทีมชอลตันแอตแลนติกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2015 ในยุคของเบรนแดน โรเจอร์และสามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วจนกลายเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและเป็นกำลังสำคัญของทีมในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์โดยปัจจุบันโจโกเมสลงสนามให้กับทีมหงส์แดงไปแล้วทั้งสิ้น 121 นัดและพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้มากมายโดยเฉพาะการคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ ส่วนแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราจะเปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับก็เป็นการยืดจ่าฝูงออกไปนะครับในช่วงคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะฮะฉะนั้นแล้วอย่าลืมตามเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันด้วยนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.